สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำลอดช่องใบเตยมาฝากกันค่ะ สูตรนี้รับรองว่าแป้งลอดช่องเหนียวหนึบข้ามวันใส่ตู้เย็นก็ยังไม่แข็งค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ มีใบเตย ใบเตยเราจะเลือกเอาแต่ใบแก่ๆนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งถั่วเขียว แป้งมันสำปะหลัง เกลือ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปูนใส เราจะช้อนเอาแต่น้ำใสๆนะคะ กะทิ น้ำดอกอัญชัน เราจะนำดอกอัญชันผสมกับน้ำร้อนนะคะ เพื่อนำไปผสมกับใบเตยให้เขามีสีเขียวเข้มค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราจะมาปั่นใบเตยกับน้ำปูนใสให้ละเอียดก่อนค่ะ พอเสร็จแล้วเราจะนำมากรองนะคะ นำมากรองใส่ผ้าขาวบาง ทำตามแบบในคลิปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะบีบน้ำออกแบบนี้เลยนะคะ เราจะเอาแต่น้ำค่ะ และพอเราบีบจนได้น้ำใบเตยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำดอกอัญชันผสมลงไปค่ะ เพื่อให้เขามีสีเขียวเข้มนะคะ สำหรับน้ำดอกอัญชัน เราจะใช้ดอกอัญชันแห้งค่ะ นำมาใส่น้ำร้อน แล้วเราก็จะคั้นเอาแต่น้ำนะคะ นี่ค่ะ สามารถทำตามแบบในคลิปได้เลยค่ะ เขาก็จะมีสีเขียวเข้มสวยนะคะ และพอได้แบบนี้แล้วในขั้นตอนถัดมาเราจะมาผสมแป้งกันค่ะ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จนเขาไม่เป็นเม็ดแป้งแล้วนะคะ และตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ากันดีเรียบร้อยไม่เป็นเม็ดแป้งแล้ว เราจะพักทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ ถัดมาเราจะมาผสมแป้งสีขาวนะคะ น้ำปูนใส ตามด้วยแป้งถั่วเขียว แป้งมัน แป้งข้าวเจ้าค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ให้แป้งละลายไม่เป็นเม็ดเช่นกันค่ะ และพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะพักแป้งไว้เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ ถัดมาเราจะมาทำน้ำกะทิกันค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ตามด้วยใบเตย น้ำเปล่าประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อละลายน้ำตาล เราจะเคี่ยวน้ำตาลให้น้ำตาลออกสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เราใช้ไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พอได้น้ำตาลสีเข้มประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ถัดมาเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ พอใส่กะทิลงไปแล้ว คนให้เข้ากันเลยค่ะ ถัดมาตามด้วยเกลือค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ให้เดือดนะคะ ไม่เอาแตกมัน เราจะเอาแค่ร้อนพอค่ะ นี่ค่ะ ได้แค่นี้เราก็จะพอเลยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมากวนแป้งกันค่ะ เราจะกวนแป้งสีเขียวก่อนนะคะ ก็คือแป้งใบเตย ก่อนที่เราจะนำแป้งที่เราผสมไว้ลงในกระทะให้เรากรองอีกชั้นหนึ่งก่อนนะคะ กรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็เปิดเตาเลยค่ะ ในช่วงแรกเราจะใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ วิธีการคนเราจะคนไม่หยุดมือเลย แล้วเราก็จะคนไปในทางเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ พอเรากวนมาสักพักนึงแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มเหนียว เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ในขั้นตอนนี้กวนไม่หยุดมือนะคะ กวนไปในทิศทางเดียวกันค่ะ และถ้าเรารู้สึกว่าข้นไป ให้เราเติมน้ำปูนใสลงไปนะคะ ค่อยๆเติมนะคะ ค่อยๆใส่ อย่าใส่ลงไปเยอะทีเดียวนะคะ แล้วก็กวนต่อเลยค่ะ เราจะคนไปในทางเดียวกันเสมอนะคะ และตอนนี้พอเรากวนมาสักพักตัวแป้งเขาก็เริ่มใสแล้วค่ะ เราก็จะกวนต่ออีกสักเล็กน้อยนะคะ และตอนนี้เราก็กวนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตัวแป้งเขาก็ใสแบบนี้แล้ว วิธีเช็คดูนะคะว่าตัวแป้งได้หรือยัง ให้เราสังเกตตัวแป้งเขาจะพับกันได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเขาจะพับลงแบบในคลิปเลยค่ะ และพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพอค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ที่บีบนะคะ ตัวพิมพ์บีบเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์เลยค่ะ หรือว่าตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ เราจะบีบตั้งแต่ตอนที่เขายังร้อนๆเลยค่ะ เตรียมน้ำแข็งกับน้ำรอไว้เลย นี่ค่ะ เราจะบีบลงไปแบบนี้เลยนะคะ บีบลงใส่น้ำเย็นค่ะ ถ้าอยากได้ตัวสั้นเราก็ให้กดกดหยุดหยุดนะคะ อยากได้ตัวยาวก็สามารถกดยาวได้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะแช่ทิ้งไว้เป็นเวลา 5 นาทีนะคะ และตอนนี้ก็ครบ 5 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นวางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปทำตัวแป้งสีขาวกันต่อค่ะ วิธีการทำทำเหมือนกันเลยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ท่านผู้ชมสามารถนำแตงไทยมาใส่ได้นะคะ ตามชอบเลย ถัดมาตามด้วยกะทิที่เราได้ทำไว้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำแข็งค่ะ และสำหรับเคล็ดลับนะคะ ในช่วงระหว่างที่เราขาย การแช่ลอดช่อง ให้เราแช่ไว้ในน้ำเปล่า ผสมกับน้ำปูนใส ใช้อัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะคะ เพื่อให้ตัวลอดช่องเขายังเป็นตัวสวยอยู่ค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับลอดช่องใบเตยจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ สูตรนี้รับรองว่าแป้งเหนียวหนึบตัวลอดช่อง ใส่ตู้เย็นก็ไม่แข็งนะคะ สามารถอยู่ได้ข้ามวัน 3 วันผ่านไปแล้วกลับมาทานก็ยังอร่อยอยู่ค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ